สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจ รับไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น energy ที่ดีๆนะคะ topic ของเราเช้านี้นะคะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าเขาคิดแบบใดกับคุณณตอนนี้นะคะ สามกองไพ่ให้เลือก หนึ่ง สอง สาม นะคะ ไพ่ Oracle สับแล้วก็สุ่มเปิดวางให้เรียบร้อย ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่กองใดเลือกกองนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เขาคิดกับคุณแบบใดนะตอนนี้นะคะ เรามาดูซิเช้าๆแบบนี้นะคะ เขาคิดอะไรกับคุณ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ ไพ่ออกมาแล้วนะคะทุกคน สี่ไม้เท้ากับ Two of Cups เขาอยากแต่งงานกับคุณนะ เขาอยากเริ่มต้นชีวิตคู่รักนะคะ อยากเริ่มต้นชีวิตคู่รักจะแย่อยู่แล้วนะคะ Two of Cups คนที่คุณกับเขารู้สึกว่า เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ รู้สึกเหมือนกันมาก เหมือนกันมากๆเลยนะคะ ความรู้สึกเหมือนกัน ใจตรงกันแต่มีความแตกต่างนะคะ Two of Cups ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ แตกต่างได้หมดเลย เพราะฉะนั้นคุณกับเขามีเคมีที่เข้ากันนะคะ ศีลเสมอกัน เขารู้สึกแบบนั้น เขาคิดแบบนั้น เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เก่าๆ เป็นความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็คุ้นเคยนะคะ ใช่ซึ่งกันและกันเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ และสามารถที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์กันได้นะคะ สี่ไม้เท้าเขาอยากที่จะเป็นคู่รักกับคุณนะคะ จะแย่อยู่แล้ว อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันไปถึงขั้นแต่งงานจริงๆนะคะ ไปถึงขั้นแต่งงาน ถึงขั้นคู่รัก คู่สวีทหวาน โรแมนติก วิวานะคะ สวยๆ อะไรแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เขาคิดแบบใดกับคุณนะคะ <laughs> แบบที่ว่าแต่งงานนะคะ แล้วก็ เป็นคู่รักคู่สวีทหวานที่โรแมนติกมากๆนะคะ เพราะว่าเขาอยากที่จะ อยู่ใกล้ๆคุณนะคะ เขารู้สึกว่ามีความสุขนะคะ อะไรที่มีความสุข อะไรที่ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข เขาก็อยากทำสิ่งนั้น และเขาก็อยากทำสิ่งนั้นให้คุณมีความสุขด้วยนะคะ ใครที่เขา อยู่กับเราแล้วเขามีความสุข แสดงว่าเขาอยากที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะ เหมือนกันกับเขา แล้วเขา เพราะเขาต้องการความสุขเหมือนกันนะ เรามาดูอีกสิ สี่เหรียญนะคะ เพราะหัวใจเขามีแต่คุณนะคะ หัวใจเขาหวงแหนคุณเหลือเกินนะคะ อยากที่จะ ไม่อยากให้คุณไปไหนเลยนะคะ อยากที่จะเก็บคุณไว้ทุกส่วน <coughs> ขออภัยนะทุกคน วันนี้อาจจะไม่ค่อยมีเสียงนะคะ เขาอยากที่จะเก็บคุณไว้นะคะ ทุกส่วนของร่างกายนะคะ <laughs> เหรียญนะคะที่ นะคะ มี มีสี่เหรียญก็เก็บไว้หมดเลยนะคะ ถ้ามีสิบเหรียญก็ไม่รู้จะไปเก็บไว้ตรงไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ ล้นไปหมดเลย เพราะฉะนั้นสี่เหรียญเป็นอะไรที่ห่วงแหน เขาห่วงแหน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา เขาอยากให้เคียงข้างเคียงคู่และอยู่ข้างกายนะคะ เขาตลอดไป เพราะฉะนั้น ห่วงคุณอยู่นะนะคะ ห่วงคุณไม่อยากให้คุณไปไหนเลยนะคะ หนึ่งไม้เท้า passion ของการเริ่มต้นอย่างลุกโชนเร่าร้อนภายในใจนะคะ การเริ่มต้นใหม่ความรู้สึกใหม่ๆที่เขาต้องการอยู่ตอนนี้ คือการเริ่มต้นแบบคู่คู่รักคู่สัมพันธ์แบบ สวีทหวานนะคะ แล้วก็โรแมนติกมากๆ เพราะฉะนั้นคนคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะ มี passion การทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ ฮึกเหิมในใจ active อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเขารอคอยการเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อะไรที่มันเป็นดั่งรวดเร็ว ดั่งความใจร้อนของวัยรุ่นนะคะ อะไรประมาณนั้นที่เขาต้องการ <coughs> เหมือนกับว่า มัน มันเก็บไว้อยู่ในใจมากๆแล้วนะคะ แล้วมันก็อยากที่จะเริ่มต้นแบบคู่รักเนี่ยจะแย่อยู่แล้วนะคะ เก้าไม้เท้าแม้จะมีอุปสรรคอะไรนะคะ แม้จะเกิดอะไรขึ้น แม้จะเจ็บแค่ไหนเขาก็ไม่ยอมแพ้ เพราะว่าคนคนนี้เขาเคยมีอดีตที่เจ็บปวดมาแล้ว สาหัสมาแล้ว ผ่านเรื่องราวหนักหนาอะไรมาแล้วอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นเขาไม่กลัวนะคะ เขาไม่กลัวเขาจะสู้ต่อไป เขาจะเข้าหาคุณนะคะ เขาอยากที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครอง เขาจะต้อง take action สู้ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเข้าหาคุณ ให้ได้หัวใจคุณมาครอบครองนะคะ คนกองที่หนึ่งนะ เก้าดาบนะคะ วิตกกังวลเหมือนกันนะคะ หวั่นไหวกลัว หวาดระแวงนะคะ รู้สึกประหม่านั่นในใจนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะ สถานะการนะคะ ตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะ เขากลัวเหมือนกันว่าคุณจะไม่โอเคกับเขา กลัวว่าคุณจะไม่ ไปต่อกับความสัมพันธ์ของเขานะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวประเด็นอะไรกันอยู่ก็ได้ ทำให้รู้สึกว่า เขากลัวว่าคุณจะ ไม่โอเค เพราะฉะนั้นถ้าคุณ ไม่โอเคกับเขา เขาก็ต้องเคารพนะคะ ในการตัดสินใจของคุณนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ นี่คือ energy ของ เขาคิดแบบใดกับคุณนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู Oracle Card ว่าคุณได้อะไรนะคะ The Star นะคะ You can benefit your every wish นะคะ คุณสามารถที่จะทำที่คุณสามารถที่จะร้องขออะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ที่คุณต้องการนะคะ ร้องขอในใจด้วยแรงอธิษฐานความปรารถนาในใจนะคะ กับดวงดาวกับ แรงดึงดูดพลังงานที่ดีนะคะ กับพระเจ้ากับอะไรก็ได้ที่คุณนับถือที่คุณเคารพที่คุณคิดไว้อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นคุณสามารถร้องขอและคุณสามารถอธิษฐานได้ทุกอย่างเลยนะคะ สร้างมันขึ้นมาด้วยแรงอธิษฐานด้วยพลังงานในใจของเรานะคะ ด้วยจิตของเราที่ตั้งมั่นและก็แน่วแน่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้นะคะ ทุกคนกองที่หนึ่งนะ เช้าวันนี้มาส่งพลังใจให้เท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราเขาคิดแบบใดกับคุณนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่สองค่ะ The Hierophant นะคะ การทำอะไรตรงไปตรงมานะคะ เขาอยากที่จะ ทำอะไรที่มันชัดเจนนะคะ ทำอะไรที่มันตรงๆนะคะ ตามประเพณีหรือการคอมมิตเมนต์นะคะ ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าอะไรต่อ อืม การแต่งงานนะคะ หกไม้เท้าออกมายืนยันเลยว่าคือการแต่งงานนะคะ เขาคิดกับคุณแบบถึงขั้นการแต่งงาน การจดทะเบียน การมั่นหมาย การเข้าโบสถ์ด้วยกัน การยืนยันต่อการที่จะรักกันนะคะ และก็เคียงคู่กันแต่งงานการเฉลิมฉลองนะคะ เรื่องราวความสุขนะคะ แล้วก็ได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาอยากไปสู่จุดหมาย การได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ และก็แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีเรื่องราวปัญหาหรือว่าศึกสงครามนะคะ คือ อะไรที่ผ่านมามันไม่ดีก็แล้วแต่ แต่วันข้างหน้าที่จะได้เจอคือการแต่งงาน นะคะ มั่นหมายทำอะไรที่มันถูกต้องตามประเพณีนะคะ ไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า ไม่เข้าใจไม่ซื่อสัตย์ไม่อะไรเลยนะคะ จะทำให้มันได้ดั่ง ใจที่เขาฝันนะคะ เข้าโบสถ์การแต่งงานสวยๆ การได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ อยู่ตรงนี้นะ สวยจังเลยนะคะ สวยจังเลย เรามาดูอีกซิ The Chariot นะคะ คนคนนั้นเป็นคนทางไกล คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ เขาอยากเดินทางมาหาคุณ เขาชื่นชอบคุณมาก เขาอยากจะจีบคุณนะคะ อยากเดินทางมาหาคุณ แล้วก็ได้มา พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาจะจีบคุณอยู่ ยังไงเขาก็จะทำให้ได้นะคะ ผู้เป็นหนังดังนักรบนะคะ บุคคลคนนี้ มุทะลุมากๆนะคะ ไปให้สุดเลยนะคะ ไม่กลัวต่ออุปสรรคใดๆนะคะ สู้สุดใจนะคะ พร้อมฝ่าฟัน พร้อมมุ่งหน้าไปนะคะ สู้ต่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ชื่นชอบคุณจีบคุณมากๆ เพราะฉะนั้นเขาจะก้าวไปสู่ในเรื่องของการแต่งงาน การคอมมิตเมนต์ การชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ ตัวตนของเขา โอ้ energy พลังงานดีมากๆเลยนะคะ ออกมาแล้วนะคะ Justice ออกมาเองนะคะ Justice คือการได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ เท่าเทียมกันนะคะ ชัดเจนซึ่งกันและกันนะคะ ไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึก คลางแคลงใจ ไม่ซื่อสัตย์ ไม่มีไม่ได้นะคะ ในเมื่อเข้าโบสถ์แต่งงานแล้วจะต้องมีอะไรที่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ สาบานตนนะคะ จะปฏิบัติแล้วก็จะรักกันจนชั่วนิจนิรันดร์ <laughs> นะคะ จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตมาถึงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับความยุติธรรมเท่าเทียมกันนะคะ ใครจะมี power สูงกว่าอะไรก็ตามนะคะ แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้ด้อยค่าเลย คุณมีเกียรตินะคะ คุณน่าเคารพนะคะ เขาจะยกย่องคุณให้เกียรติคุณเคารพคุณดั่งดวงใจนะคะ ดั่งรักแท้นะคะ ที่เข้ามาหาคุณ รักแท้ที่ไปสู่ประตูวิวาห์ ไปสู่ถึงขั้น คอมมิตเมนต์ การมั่นหมายการแต่งงานนะคะ แล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์แบบที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆนะคะ ถ้าตอนนี้มีอุปสรรคอะไรอยู่ก็ตามนะ สวยงามมากจริงๆค่ะ สิบเหรียญ มีแต่ความมั่งคั่งมั่งมีรออยู่ค่ะ สิบเหรียญคือเป็นอะไรที่สุขสมบูรณ์สมหวังมั่งคั่งทุกอย่างในอนาคตมากๆเลยนะคะ เขาดูคุณอยู่ เขาส่องคุณอยู่นะคะ และเขาก็เป็น เขาอาจจะเป็นคนที่ ระดับผู้บริหาร ระดับ ซี อี โอ ระดับหัวหน้าขึ้นไปนะคะ มีทรัพย์สมบัติอะไรทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมพร้อมแต่งงานนะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาแต่งงานเข้ามาดูแลเข้ามา support คุณ แต่ถ้าเขาไม่ได้มีแน่นอนเขาจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแต่คิดว่าถ้าเขาพร้อมขนาดนี้เขาต้องมีอยู่แล้วนะคะสิบเหรียญ นะคะเขาอาจจะทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ อาจจะเดินทางที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ คือมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมอะค่ะหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นเขาต้องการคือการแต่งงาน นะคะ คิดว่าถ้าเขามี power มากกว่าคุณนะคะ เขาก็จะต้องทำให้คุณกับเขาเท่าเทียมกันนะคะ ให้เกียรติคุณเคารพคุณยกย่องคุณแน่นอนนะคะ ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าไร้ค่าหรือด้อยค่า เขามีทุกอย่างพร้อมจริงนะคะสิบเหรียญ แต่เขาจะเป็นคนที่สมถะ นะคะ อาจจะไม่ได้แต่งตัวอู้ฟู่อะไรมากเท่าไหร่ก็ได้ ดูดูสมถะ ดูชิลๆ ดูอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ และเขาต้องการที่จะมา support ดูแลคุณในอนาคตไม่ให้คุณต้องลำบากเลยทีเดียวนะคะ ไพ่กองที่สองนะคะ สวยงามมากจริงๆ ขออีกหนึ่งใบนะคะ <laughs> หล่นอีกแล้วนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ หล่นหลายใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เลือกใหม่ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เจ็ดดาบนะคะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามนะคะ จะเข้าหาคุณนะคะ เจ็ดดาบเป็นอะไรที่ ทำอะไรที่แบบ ให้ได้นะคะ ต้องทำให้ได้นะคะ ใช้กลวิธี ใช้กลเม็ดทุกสิ่งทุกอย่าง จะทำให้ได้นะคะ ข้อหนึ่งใบขยายเจ็ดดาบ อืม คิดว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามีประเด็นด้วยนะคะ มีประเด็นด้วย มีความไม่เข้าใจ มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น ห้าดาบคือการเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาด้วย แล้วก็มาคุยในเรื่องของอนาคตด้วย ระหว่างคุณกับเขาว่าจะไปต่อกัน ได้อย่างไรนะคะ จะไปต่อกันได้หรือเปล่านะคะ ห้าดาบการติดต่อสื่อสารพูดคุย การเคลียร์ปัญหาเรื่องราวที่มันขัดแย้งระหว่างคุณกับเขานะคะ เจ็ดดาบที่มันยังติดอยู่ภายในใจของเขานะคะ เรื่องราวระหว่างคุณทำให้รู้สึกว่ามันจะต้องคุยต้องเคลียร์นะคะ ก่อนที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์แบบที่ชัดเจนจริงๆนะคะ ที่คอมมิตเมนต์กันจริงๆนะคะ คนกองที่สองประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู Oracle Card นะคะ ว่าคุณได้อะไรนะคะ Muriel นะคะ Mariel นะคะ อ่านผิดขออภัย be your own first นะคะ property นะคะ เหมือนกับว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็น ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง โดยทำอะไรที่เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เพราะฉะนั้น คือ แน่นอนวันเวลามันยังต้องเดินไปทุกวินาทีใช่ไหมคะ ไม่สามารถรวบรัดเร่งเร้าได้ เวลาที่เราจะทำอะไรเหมือนกัน เราก็ต้องทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอน มี step นะคะ step by step ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะ มันจะต้องเป็น step นะคะ by step แล้วก็ต้องไปถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างตรงไปตรงมานะคะ ชัดเจนเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ไม่ต้องรีบเลย พูดหลายครั้งแล้ว ให้มันเป็นไปตามกาลเวลา ให้มัน flow ไปตามกาลเวลานะคะ และในชีวิตของเราเหมือนกันไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ การงาน การเงินก็ต้องเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ คิดนะคะว่าจะทำอะไรแบบไหน วางแผนการจัดการนู่นนี่นั่นให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ energy ของพลังงานคนกองที่ สองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะ ขอบคุณมากจากใจวันนี้ไปแล้ว มาส่งพลังใจให้ ขอให้มีความสุขมากๆ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เขาคิดแบบใดกับคุณณตอนนี้นะคะ มาดูซิ <laughs> ไพ่ออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนนะคะ ถ้าใช่ก็ออกมาอีก ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่ สามนะคะ เขาคิดแบบใดกับคุณนะตอนนี้ The Moon นะคะ ความอึดอัดภายในใจนะคะ เรื่องราวที่มันยังคงคาราคาซัง มันยังคงค้างคาในใจอยู่นะคะ ความอึดอัด รู้สึกอึดอัดจังเลยนะคะ ทำไมถึงอึดอัดมาดูซิ อุปสรรคนะคะ หกดาบ อุปสรรค การรอคอย อุปสรรคการไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ เขาอึดอัดเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเขาก็ยังคงอยู่กับคุณนะคะ เขาอยากที่จะสู้ไปต่อกับคุณ อยากไปต่อกับคุณอยู่นะคะ หกดาบ คนทางไกลก็ได้นะคะ เขายังคงไม่ยอมแพ้ เขาอยากที่จะให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันไปสู่จุดหมายให้ได้นะคะ สิบดาบ อืม สิบดาบหมายถึงอยากจบปัญหานั้นลงนะคะ อยากจบอุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรต่างๆลงไป อืม The Hierophant นะคะ จริงๆ สี่ไม้เท้าออกมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะทำอะไรที่มันชัดเจนนะคะ แล้วก็จบปัญหานั้นลง จบทุกสิ่งทุกอย่างลง ทำอะไรให้มันถูกต้องตรงมาตรงไปแบบเป็นแบบประเพณี การ commitment นะคะ การชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ มีความอึดอัด มีความกังวล คิดมากนะคะ อุปสรรคต่างสิ่งสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ การรอคอยนะคะ คนทางไกล การรอคอยที่จะได้มา ไม่ว่าจะมีอะไรเขายังอยู่กับคุณ เคียงข้างกับคุณนะคะ คอยส่องคอยดูคุณอยู่นะคะ เป็นเหมือนพลังใจอยู่ข้างๆคุณ อยากที่จะไปต่อ และอยากที่จะจบปัญหานี้ลง จบความอึดอัดลง จบ จบความห่างไกลลงไป จบอะไรที่มันไม่ชัดเจน นะคะ จบอะไรที่มันคาราคาซังไม่ชัดเจนลง เป็นแบบชัดเจนการคอมมิตเมนต์กัน นะคะ การทำอะไรที่มันถูกต้องตามประเพณีนะคะ ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่าง มาดูซิ ได้อะไรอีก สองเหรียญนะคะ เพราะว่าเขามี passion กับคุณนะคะ เขามีแรงดึงดูดกับคุณมากๆเลย เขาอยาก เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณ มันเป็น infinity ความรู้สึกที่มีพลังแห่ง การที่อยากเข้าหา พลิกหาโหยหาเสน่หาคุณมากๆนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความเหมือนกันแต่มีความแตกต่างนะคะ สองเหรียญ มีความเหมือนกัน เอ่อ มากๆเลย แต่มีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะ อยู่ใกล้ๆคุณนะคะ อยากมีคุณไว้ในชีวิต เพราะว่าเขารู้สึกว่า แม้ว่าอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ เขาก็รู้สึกยังคงที่จะ เข้าใกล้กับคุณอยู่ตลอดเวลา อยากที่จะเข้ามาใกล้มากๆเลย ทำให้เขารู้สึกว่าอึดอัด และมีปัญหาด้วยนะคะ ก็เลยอยากที่จะจบอันนั้นลงไป The Chariot นะคะ คนที่เป็นคนทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา เขาต้องการมุ่งมั่นที่จะเข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ การ commitment การชัดเจนนะคะ การไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรแค่ไหนก็ตามนะคะ ไม่ยอมแพ้ อยากที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ อยากที่จะทำอะไรที่มันชัดเจนจริงๆแล้วก็จบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างลง อะไรที่มันค้างคาเจ็บปวดเสียใจ ไม่เข้าใจกันนะคะ หรือมันอึดอัดเหลือเกิน ดูมันดู มันดูนิ่ง ดู ดูคุณอาจจะตัดจบจากเขามากันแล้วก็ได้ คุณอาจจะนิ่งจากเขามาแล้ว ทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่ได้อะค่ะ ในหัวใจเขา เขายังอยากที่จะไปต่อนะคะ ยังชื่นชอบกับคุณมากๆ ยังอยากที่จะ commitment กับคุณ เขามี passion การ commitment นะคะ อย่าง อย่าง มากๆเลยทีเดียวนะคะ Infinity สองเหรียญ เป็นความต้องการภายในจิตใจของเขานะคะ มันเป็นความอึดอัดที่ต้องการจะทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะ The Chariot มุ่งมั่นมากๆ แล้วก็แล้วก็ดื้อดึงมากๆนะคะ มุทะลุมากๆ และจะต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ด้วยนะคะ แม้จะต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ด้วยธาตุไฟนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรค อัศวินไม้เท้า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคยังไงนะคะ จะไปต่อ จะไปต่อเลย พร้อมลุย ลุยเต็มที่ไม่หวั่นนะคะ สู้สุดใจจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะ commitment แล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะ การ commitment การชัดเจนเห็นไหมคะ The Hierophant ทำอะไรที่มันถูกต้องตรงไปตรงมาในเรื่องของความสัมพันธ์ไปทางที่ดี Infinity ความรู้สึกไม่สิ้นสุดนะคะ แรงปรารถนาที่มันมันวนเวียนอยู่ภายในหัวใจนะคะ ความเร่าร้อน ความใจร้อน ความแผ่ซ่านของความรู้สึกที่มันจะต้องมุ่งหน้าไปต่อนะคะ การจีบแม้มีอุปสรรคอะไรก็พร้อมลุยนะคะ อยากจริงจังนะคะ อยาก commitment อยากจบปัญหานั้นลงนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันค้างคาอยู่ภายในหัวใจความอึดอัดที่มันอยู่นะคะ ตรงนี้คนกองที่สามนะ เดี๋ยวเรามาดูคุณได้อะไร wings นะคะ you ne- you never needed those wings to fly คุณไม่ต้องใช้ปีกนะคะ ทุกคนไม่ต้องใช้ปีกเลย ทุกคนสามารถบินได้นะคะ บินได้ด้วยหัวใจ บินด้วยความรู้สึกของเรา ความรู้สึกของเราถ้ามีความสุขแล้วที่มันโลดแล่นแล้ว ยังไงมันก็เหมือนกับการล่องลอยนะคะ การบินไปสู่จุดหมายที่เราต้องการนะคะ แม้ว่าตอนนี้จะมีอุปสรรคยากเย็นแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ เราจะต้องใช้ความสุขจิตวิญญาณ ความสุขของเรา ความคิดของเรา ให้โบยบิน ให้มีการ active อยู่เสมอ ให้มีพลัง ให้มี passion แรงบันดาลใจอยู่เสมอ เพื่อที่จะสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็น negative นะคะ ที่มันลบๆในชีวิตของเรานะคะ ที่มาที่เข้ามากระทบจิตใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ นี่คือพลังงานของคนกองที่สามนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เช้าวันนี้มาส่งพลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ มีความสุขมากๆ สุขสมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะคะขอให้วันนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจไปแล้ว สวัสดีค่ะ